สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอสมเด็จวัดระฆัง ที่มีเนื้อหามวลสาร ชั้นยอด รอยยุบรอยย่น รอยเหี่ยว ตามยุคตามสมัยของท่าน แต่ผมก็ยังไม่ทราบว่าออกจากวัดไหนครับ เป็นพระสมเด็จที่มีหน้ามีตา แต่ก็น่าจะสร้างมาหลายปี เพราะว่ามวลสารก็มาจากสมเด็จทั้งนั้นเลยครับ อยากทราบครับ ไม่ทราบว่าอาจารย์ท่านใดพอจะทราบไหมครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับ พระอยู่ในภาพที่สวยมากเลยครับ เนื้อก็สวยครับ นี่นะครับ สวยมากเลยครับ พระท่านมีหน้ามีตาก็คงจะให้เจ้าของได้มีหน้ามีตามั่งนะครับ